อ่าสวัสดีนะครับ สมาชิกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเพจ U-xtra น้ำหยดมหัศจรรย์อยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็นะต้องมาขอบคุณนะฮะต้องขอบคุณ เพื่อนๆแล้วก็แฟนเพจทุกคนนะครับที่ออเดอร์เข้ามาอย่างล้นหลามเลยนะครับ แล้วก็ทุกออเดอร์มีความสำคัญกับผมมากนะครับ แล้วผมก็เป็นห่วงเป็นใยอยากจะให้ท่านหายจริงๆนะครับ ก็หลายคนเนี่ยทักเข้ามานะฮะก็อย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราเป็นกันเองดีกว่านะครับ ท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรนะนอกจากปัญหาเรื่องการเจ็บปวดเรื่องเข่าเรื่องเอ็นเรื่องกระดูกนะครับ เบาหวานความดันหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสุขภาพนะทักเข้ามาเลยนะฮะอยากจะรู้ตรงไหนกินได้ไหมโรคนั้นโรคนี้กินได้หรือเปล่านะครับ ก็สามารถทักทักกันเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ U-xtra เนี่ยนะฮะ ก็ขายดีนะครับ ขายดีส่งทั่วประเทศให้นะครับ วันนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราไม่ได้หยุดนะครับ เราก็ส่งให้ทุกวันนะครับ ก็ทยอยส่งนะครับ วันละเล็กวันละน้อยบ้าง ออเดอร์ใหญ่บ้าง ออเดอร์เล็กบ้าง ส่วนใหญ่ก็ส่งตรงถึงผู้บริโภคเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนได้กินได้ใช้แล้วขอรีวิวเข้ามาหน่อยนะครับ ขอให้คนที่ได้ทักถามเข้ามาเนี่ยมีความมั่นใจกับเพจของเราด้วยนะ แล้วเราทำธุรกิจนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่ถึงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเอาสินค้าที่ไม่ดีนะครับมาให้ เพราะฉะนั้นท่านกินแล้วหวังผลได้นะครับ ราคาพูดถึงราคาเนี่ยหลายคน อาจจะบอกว่ามันสูงไปนะครับ อาจจะบอกว่ามันสูงไป ผมอยากจะทำความเข้าใจให้กับว่าให้มันคุ้มมากๆนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ โกเอนไซม์เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยนะครับ ก็มีขายปกติอยู่แล้วนะครับ ในบริษัทเราขายอยู่แล้วนะครับ ก็ราคาปลีกก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วต่อกล่องนะครับ เนี่ยฮะกล่องนี้กล่องเดียวเนี่ยนะครับ ก็กินได้เดือนหนึ่งนะครับ ส่วน ตัวเนี้ย คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกเนี่ย ตลาดก็ขายอยู่แล้วนะครับ พัน พันสองร้อย บาท เพราะฉะนั้นไอ้สองกล่องเนี่ยที่มันไปคู่กันกับชุด U-xtra หนึ่งชุดเนี่ยนะครับ ก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ สามพัน สามพันเจ็ดร้อย แล้วอ่ะนะครับ สามพันเจ็ดร้อย แล้วมันคุ้มมากนะครับ ส่วน U-xtra เนี่ยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาตอบโจทย์เรื่องของการแก้ปัญหาที่ไปไปเนื้อเยื่อของเซลล์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นน้ำหยดมันเป็นพระเอก มันเป็นตัวผลัก คอลลาเจนเข้าสู่เซลล์ของเรา ผิวหนังของเรากระดูกอ่อนของเราทำให้สร้างเซลล์อย่างรวดเร็ว ผลักโปรตีนตัวสีเขียวเนี่ยเข้าสู่เซลล์ของเราทำให้ประสิทธิภาพเร็วขึ้น และตัวเขาเป็นตัวต้านการอักเสบที่แบบเยี่ยมมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่เคยเจ็บปวดนะ ทุกข์ทรมานมาเนี่ย ผมเชื่อว่าเราไปกินสารพัดจะกินแล้วอ่ะ กว่าจะมาถึงเพจผมเนี่ยนะ ลองมาไม่รู้ยี่ห้อละ พอมาถึงเนี่ย เฮ้ย เริ่มเงินหมดนะ เริ่ม เริ่มรู้สึกว่ามันจะจริงไหม มันจะดีจริงหรือเปล่า ก็สงสัยกันถามกันเข้ามาเยอะนะครับ แต่ผมจะบอกให้นะครับว่าอย่าง U-xtra เนี่ย ขวดนึงเนี่ย โอ้โห มัน มันราคาก็เหยียบ สองพัน แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สาม สามกล่องเนี่ยที่ท่านได้ไปเนี่ยนะฮะ เราขายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยนะครับ ก็พร้อมจัดส่งทั่วประเทศถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากนะ ถูกมากแล้วก็พวกเราได้ของดีนะฮะ ได้ของดีที่กินแล้วเนี่ย มันหายจริงๆนะ กินแล้วหวังผลได้จริงๆ อ่า หลายคนอาจจะบ่นว่ามีทักเข้ามาใน inbox ส่วนตัวนะบอกทำไมไม่สักพันต้นๆล่ะ เออ คนเศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์โควิด คนจะได้กินได้เยอะๆนะฮะ มี มี เอ่อ คุณแม่ท่านหนึ่งทักเข้ามาน่ารักมากนะฮะ ผมก็ตอบ inbox ตอบแชทไปแล้วนะครับ ตอบแชทไปแล้วว่า โอเค งั้นไม่เป็นไร ผมมาเป็นจัดชุดแบบว่าโปรช่วยชาติให้กันแล้วกันนะครับ จัดโปรช่วยชาติให้กันแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นชุดเล็ก คือชุดเนี่ย ชุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย มันทานได้สองเดือนนะครับ มันทานได้สองเดือน คือมันคุ้มค่ามากนะ เรากินกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะ ส่วนชุดเล็กเนี่ยที่ผมจัดให้วันนี้ก็คือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านโอนเข้ามาพร้อมจัดส่งให้เลยนะ โอนเข้ามาพร้อมจัดส่งให้เลย แต่ว่ามันทานได้หนึ่งเดือนนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสลองกินลองใช้อยู่ แล้วมั่นใจเดี๋ยวเรามากินชุดชุดใหญ่กันไปเลยนะ หรือจะซื้อฝากคุณปู่คุณย่าญาติของเรานะครับ ญาติของเราได้หมดเลย อ่า นะครับ พี่น้องของเราสามารถที่ได้กินของดี อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไลน์นี้เนี่ยก็มาขอบคุณนะครับ ทุกออเดอร์ที่มาทุกวันเลย หลั่งไหลกันเข้ามาทุกวันเลยนะครับ ทำให้เอ่อสุขภาพของพวกเราดีขึ้นนะ ทำให้โรงงานของเรามีงานทำ ทำให้พนักงานของเราได้มีงานทำนะครับ เราก็จัดส่งให้นะครับ และทุกคำนะครับ ทุกคำคอมเมนต์เข้ามานะ น้อมรับเลย ขอให้ได้ลองก่อนนะครับ ขอให้ได้ลองก่อน ถ้ามันไม่ดีผมไม่เอาหน้าตาของผมออกมาพูดขนาดนี้นะ ผมทำธุรกิจมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะ แบรนด์ของเราออกมาจากโรงงานโดยตรงนะ ซึ่งโรงงานเนี่ยส่ง ส่งสินค้าตัวนี้ออกไปถึง สามสิบห้า ประเทศทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโปรไฟล์ของโรงงานมาให้ดูด้วยเนาะ หาว่าบริษัทของเราผลิตนะ เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ ลองดูก่อนนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเจ็บปวดมันทนทุกข์ทรมานจริงๆนะ มันแบบโอ้โห เมื่อเช้าเนี่ยก็ส่งไปให้ชุดนึงจัดส่งให้แล้วนะครับ เพิ่งทักมาตอนประมาณสักก่อนเที่ยงนะครับ ผมก็ได้คุยคุยเคสนี้ก็รู้สึกว่ายังน้องยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่นะ ยังอายุยังไม่เยอะ แต่บอกว่าพี่ผมมาปวดหลังมานานมากแล้ว ปวดแล้วแบบมันมันทรมานมากกินอะไรก็ไม่หาย ก็เลยสัมภาษณ์กันพักหนึ่งว่า เอ๊ะเขาไปทำอะไรมานะ เขาบอกโอเคเขาทำงานต่อเนื่องนะ เขาทำงานต่อเนื่อง เขาเอ่อเจ็บหลังแล้วก็เขาแบบว่า คือทำงานหนักอ่ะแต่พักผ่อนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้กินอะไรอ่ะนะฮะซึ่งเคสแบบเนี้ยมันก็มองคือการเจ็บปวดของเรามันมันได้หลายอย่างนะฮะมันมาจากอุบัติเหตุก็ได้มันมาจากกระดูกทับเส้นประสาทก็ได้หรือว่าการทำงานหนักกล้ามเนื้อมันอักเสบต่อเนื่องในเรื้อรังมาหลายปีแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้พักก็ได้หมดนะครับซึ่งอาการแบบนี้ผมบอกเลยว่าคือจบกับ U-xtra ได้เลยนะคือมันเหมือนคุยแบบโอเวอร์จริงๆแต่ว่าอยากให้ลองก่อนเพราะว่าเทคโนโลยีที่เราใส่เข้าไปใน U-xtra เนี่ยมันเป็นระดับนาโนเทคโนโลยีแล้วนะครับคือโมเลกุลของเขาเล็กมากนะเล็กมากจนสามารถซึมผ่านตั้งแต่กระพุ้งแก้มของเราเข้าไปอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลูกค้าได้ลองนะครับ ผมบอกว่าคือมีเคสหนึ่งอ่ะส่งเข้ามาบอกว่าคนในบ้านน่ะกินแต่สามีกลับไม่เชื่อบอกว่าเฮ้ยคุณอุปทานเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมันจะเวอร์ไปไหมเนี่ยจริงหรือเปล่ามันหายปวดยกแขนให้ดูเลยโชว์นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้เนี่ยก็อยากจะมา confirm ให้กับผลิตภัณฑ์ นะแล้วก็สินค้าดีๆแบบนี้อยากให้ถึงมือของทุกท่านในเพจนี้ทุกคนเลยที่ได้ดู ad ได้ดูโฆษณาหรือบางทีอาจจะค้นหาคำว่าการเจ็บปวดแล้วมาเจอเพจของเราพอดีนะครับเราจะส่ง U-xtra ให้ทุกวันพร้อมโปรตีนนะกินคู่กันพร้อมคอลลาเจนเสริมเข้าไปทำให้ สร้างเรื่องของผิวหนังสร้างเรื่องของกระดูกอ่อนขึ้นมาทดแทนอย่างรวดเร็วนะครับแล้วทำให้ประสิทธิภาพการกินการทานการใช้สินค้าของเราตอบโจทย์อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าผมอยากจะมาเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่ ทำความดีให้กับชาติบ้างแล้วกันในสถานการณ์ที่แบบบางทีเราก็นะสภาวะเศรษฐกิจแย่อยู่แล้วยังจะต้องมาซื้อของแพงแล้วกลัวจะไม่ได้ผลหรือเปล่านะจริงๆแล้วเนี่ยของที่เราซื้อหลักร้อยไปแต่ถ้ากินแล้วมันไม่หายเจ็บหายปวดเนี่ย มันก็เป็นของแพงจริงไหม <laughs> เท่ากับเราทิ้งเงินไปนะแต่บางครั้งเนี่ยบางทีเราจ่ายเงินออกมาพันกว่าบาทเรารู้สึกว่ามันแพงนะฮะ พอเรารู้สึกว่ามันแพงแต่พอกินไปแล้วมันเห็นผลน่ะมันตอบโจทย์นะฮะสินค้าตัวนี้ไม่แพงเลยครับอ่าถ้ากินแล้วดีไม่งั้นมันไม่มีโตโยต้าเทียบกับรถเบนซ์ได้คือราคามันแตกต่างนะครับสินค้าอาจจะเกรดขึ้นมาอีกราคาระดับหนึ่งนะครับแต่ผม confirm เลยว่ามันกินแล้วดีนะกินแล้วตอบโจทย์ท่านแน่ๆนะครับส่วนโรคอย่างอื่นนะครับปรึกษากันได้ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเบาหวานภูมิคุ้มกันนะครับได้หมดหรือว่าบางคนเป็นกระเพาะนะลำไส้ เรามี product มากมาย สามสิบถึงสี่สิบ รายการที่เราไม่ได้เอามาโชว์ในเพจนี้นะครับแล้วเราทำเรื่องสุขภาพมายาวนานมากนะครับอยากจะมา confirm ให้กับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมก็จะแพ็คของต่อแล้วนะเพราะว่าคิวยาวมากโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแพ็คของส่งก่อนเพราะว่าลังนี้ก็ วันนี้ก็ออเดอร์ไม่เยอะครับสิบกว่าลังเท่านั้นเองนะครับขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกนะครับแล้วก็แฟนเพจแล้วก็ตัวแทนทุกท่านที่ได้ชมรับฟังนะรับชมรับฟังในเพจนี้และก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะครับอ่าต้านไวรัสโควิด สิบเก้า สู้ไปด้วยกันนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยและมีความสุขครับสวัสดีครับ